พี่น้องครับกำลังสิกลับบ้าน ขี่มาเมืองหมายนี่ เมือง โอ้โห มีแต่งามๆเมืองครับผม เมืองครับ พูดนะ พืด เฮีย ตะเวนเริ่มจะขึ้นแล้ว โดนครับผมเสียงถือก เฮ้ยบ่แมน อู้แมนแมนแมน เสียงถือกปูปูป่ะ พี่ครับผมก้านคอฝรั่งเต็มๆครับ ปูเผานะจ๊ะ ปูเผาทำงานจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ สวีดัสสวัสดีครับ มาดักหนูอีกแล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงช่วงนี้ เนี่ย ทางหนูแลน ยังงามครับผม มาหอดกระดักเลย ย่างเมืองแน่แล้วล่ะ ปูเผาครับ พี่น้องครับ นี่สามตัว ใส่กับขี้ไต้ นี่เท่าใดเขาก็ใส่เท่านั้น เหลือมาจากคลิปที่แล้ว สั่งเขาไว้บ่ท่านเอามาให้อยู่ ปูกระได เป็นตะเข่าดีแต่พี่น้องหลังนี้ ขี้ไต้กับเข่าอยู่ด้วยครับ เราอยากใส่ปู ชัวกลัว ดาวนี่ ซอกสีฟ้า เดี๋ยวทางมันเลียนพี่น้อง เลียนไปนี่ อย่างงามเลยเลียนมาจาก สร้างนี่มาใส่สุปีครับ โอ้ย ไปยากมายาก หก มาปีใดก็หกอยู่คือเก่า เดี๋ยวพี่จะห้อยหนู ชึบ พี่ครับที่เด็ดมันน่ะ เรียนจนเปลี่ยน เห็นไหมพี่น้อง ทางเรียนจนเปลี่ยน เรียนจนเหลี่ยมมึงครับ หนูน้อยแบบนี้ เรียนจนเหลี่ยมแบบนี้ หนูน้อย ทีเด็ดครับผมปูเผา โอ้ มันเป็นตะดีดมือเจ้าของแท้ ขีดกบ กบกินเจ้าของน้ำเหรอพี่น้อง เหี้ยทางมันเลียนน่ะ เลียนจนแปลน ว่างกลับบ่ได้ ไปขอใส่กันครับ เลียนออกมาป้องใดเนาะ ป้องนี่เลยนี่เดี๋ยวใส่บ่วงไว้ เรียบร้อยครับผม ใส่กลับไว้ทั้งข้างแล้วก็ ใส่บ่วงไว้น้ำ บ่วงบ่หลายดอกเจ็ดแปดหลัง เป็นขีดใต้ครับส่วนมากกับปูเขาใส่อยู่สามหลัง ยางอ้อมมึงล่ะ โอ้มีครับ มีแต่บริเวณนี่แหละ ไว้ใหม่ๆแต่เมืองว่าสิเข่าอีหยังขีดใต้ครับ กับปู ติดตามกันเบิ่งพี่น้อง ย่างไกลได้ไหมนี่พุ่นรถ เลื่อนลงมาบ่ได้ ปลาเพิ่นเบือนลง แถวนี้บ่มีบ่นอ หวยหนู มันมีหรอกพี่น้อง ไปค่ำแล้วครับ เสื้อได้ซ้ำนี่แหละ ประมาณแปดหลังกับ กระบ่วงอีก ใส่มือละซ้ำนี่แหละ แล้วก็ได้ใส่โดน มือละนิดละน้อยไปครับ เจอกันมื้อเช้า น้ำไหล ตอนแรกบ่มีน้ำ ยามเกี่ยวเขาเรามีน้ำพี่น้อง โอ้ น้ำมาซ่าโพด พี่น้องครับกำลังสิกลับบ้าน ขี่มาเมืองหมายนี่ เมือง โอ้โห มีแต่งามๆเมืองครับผม เมืองครับ คุณอ่ะ พืด เฮีย จะมามีห้อยมาค้นมาใส่แล้วนี่เห็นว่า เอ๊ะอันนี้ผมผมใส่เลยนี่ ให้เจ้ามาดักแล้ว ไม่รู้ว่าดัก บ่วงคือดักอย่างเด้อครับเนี่ย แต่ว่ามีคนมาใส่แล้วล่ะ อย่างงามเลย โอ้ยหุ่นไปหอดหุ่น แม่นเหมือดมึง อย่างงามครับพี่น้อง มีแต่งามๆเลย หวยหนูไหม เออจังคัก เดี๋ยวใส่น้ำปากหูมาเลยนี่ ใส่อัดปากหูไว้สี่อันนี่ สู่หูเลยนี่เดี๋ยวใส่บ่วงน้ำ อืดจังแห้งครับไม้นี่ โอ้โห งามคัก เดี๋ยวขอใส่ก่อน สองไม้ครับนี่ งามคักพี่น้องไม้นี่ นี่ห้อยกระเจ้ามาใส่ละ บ่ครับนี่แต่ว่าห้อยมันยังมีห้อยแลนอยู่ ผมก็ใส่ไป ห้อยเข้าหมายไว้ เบิ่งใส่อัดปากหูไว้ งามเลย ห้อยมาขวดไม้นี่หลังเขาเจ้า ดักไปแล้วนี่ หาหลังครับไม้สุดท้าย โอ้ยงามครับ หูบักใหญ่เลยหนูใหญ่เลยนี่ เอาไปก็เอาไปว่าเหมือนดอกคิดว่า ผู้ดักก็ได้ น่าสิเหลียอยู่ ไปหุ่นหลังหนึ่งเจอกันมื้อเช้าครับพี่น้อง หมายสุดท้ายยางงาม สวัสดีตอนเช้ามืดเลยพี่น้องครับตีห้า กลัว ไฟไหม้ แจ้งกว่าเก่าอยู่ดอกพี่น้องครับ ออกไฟหมอแบตใหม่ ใส่มาหลายมือแล้วล่ะ วันนี้มาแบบมืดๆกันสิ ได้เห็น ประสิทธิภาพของไฟ คักอยู่ดอกครับผม นี่พี่น้องว่าอันมืด ไฟกับบ่แจ้ง มาสวยบ่ได้เด้อครับผมเพราะว่า ผมต้องเข้างานเจ็ดโมงเช้าครับ ต้องมาตั้งตีห้าสี่ละซุมื้อ นอกจากวันหยุดครับ แล้วก็สิได้มาสวย มา มาลุ้นกัน โอ้บ่เรียนทำตัวนี้ เฮียหนูบ่แลนพี่น้อง เยื่อกับปูสามหลังครับ ตรงนั้นไปขีดใต้ ลองไม้ โอ้ ไม้งามๆมา หนูคือบ่แลน อืม ไต่บ่เอาเลย ซื่ออยู่ ขี้ไต่หอมๆมา อืม บ่เข่าครับพี่น้อง น้ำมันยังไหลอยู่ มันช่วงน้ำน้อยๆ บ่วงบ่พานเลยครับ มีแต่ยุง บ่วงบ่พานเลยนี่ มีห้อยแดนเลย ซื่อๆอยู่ ขี้ไต่เฮา มึงบ่วงบ่พานจากหลัง อ่ะ หนูคือบ่เรียน แปลกแต่พี่น้อง เซเว่นเริ่มจะขึ้นแล้ว โดนครับผมเสียงถือก เฮ้ยบ่แมน อู้แมนแมนแมน เสียงถือกปูปูป่ะ พี่ครับผมก้านคอฝรั่งเต็มๆครับ ปูเผานะจ๊ะ ปูเผาทำงานจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ ไม่ตายนะจ๊ะ เธอจ้ะเธอจ๋า <laughs> ว่าไปถือบ่วงว่าแมนบักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห มันจะรอดจากเงื้อมมืออันดำคู่ลูขี่ลีคู่นี้ไปได้จังไหน ไปเจอกับไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้กรู ส่วนตัว สวย สวยครับผม ปูเผาได้ครับหลังนี่หลังที่ใส่เหเมืองเลย ไปขอเจ็บก่อน ผมอยู่ในกระเป๋าก่อน เจ้า <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง นี่ต้องซี่ ขี้ไต่บ่เอาเลย นี่ ตรงนี้ใส่ขี้ไต่บ่เข่าเลยครับ เข่าตะปูพี่น้อง แปลกแท้ เห็นปูเผาไม่ได้เลยนะ เธอ ว่ามันถือบ่วงไหม ว่าตายก็อยู่ในนี่ละ พากลับบ้าน ปูเผาหลังนี้บ่เอาครับ หนูว่าหลายหรอวะนี่ อีกหลังหนึ่ง หลังแรกที่ใส่ให้มึง โอ้นี่หลังที่สองที่ใส่มึงได้ถือนี่ หลังแรกที่ใส่มึงอยู่ฝั่งพุ่นอยู่ฝั่งในสั่ง ปูเผา ไปลุ้นกัน <coughs> กับหลังสุดท้ายของหมายนี้ปูเผา จะทำงานอีกไหม ลุ้นกันครับ ทางอย่างงาม โดนบ่ โอ้ยบ่เข่าครับพี่น้อง ทั้งหมดแดงเข่า โอ้ยอย่างงามไหม กระเด็นกระดอนไปทั่วที่ป่ะ เมดครับผม บ่วงบ่พันจากหลัง ใช้ตัวเขาปูเผาให้ ตัวหนึ่ง ยังเด็ดเหมือนเดิม ไปพี่น้อง หมายที่สองเขา ใส่ขีดใต้ไว้ซ้ำเด้นั่น ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว ไม่เห็นหรอกในกล่อง ไปครับผม มา ลุยต่อครับพี่น้องหมายที่สองเขา หาหลังครับกับดักกับบ่วง หมายงามๆเขาใส่ไปแล้ว เหยื่อกับมีตะขี่ไต้ทำไหม เห็นไหม โอ้ยบ่เข่า เจ้าใส่ไปแล้ว แม่ขวดหูไม่เสยพี่น้อง ถูกครับผม โดนบ่วงนะจ๊ะ โดนบ่วงจ้ากลับบ่โดนเลยครับพี่น้องครับ กลับอยู่คือเก่าเหมือนเลย อือหือ อ่า เล็กๆเฮียขวดหูไม่เสย เดี๋ยวเจอปูเผาแท้แหละ ไม้นี่ เอาปูเผามาเล่นครับ จิตใจมันบ่เข่าเลย ผมว่าผมใส่ใบพี่เด้มันคือผ้าเรียนว่าไกลแต่ แนมเมืองเดียว แหม่หอยมัน เลียนผ่านอย่างคักเลย ไปขอเจ็บตัวนี้ก่อนพี่น้อง สวยอยู่ครับ หอยมันกำบ่วงจนว่า เนี่ยขวดขวดขวยไหมพี่น้องครับเบิ้ง ขวดขวยไหม ผมใส่ไปนี่ได้บ่วงนี่ห้อยถือ ผ้าเรียนมาผีเลย แค่กลับว่าเข่าเลยพี่น้อง เยื่อขี้ไก่ว่าเอาเลยอะ บ่เอาจักหลังเลย หาหลังบ่ถือจักหลังครับ มาบักกางามไหม มาถือบ่วง ถือหยังก็ดีหมดหรอวะครับ ว่าถ้าถือ เอ้ยหูงามๆมา เดี๋ยวมาล้างแค้นมันครับไม้นี่ เดี๋ยวปูเผามาล้างแค้นมันเด้อพี่น้อง ได้ปูมาก่อน โอ้ยลมหนาว บ่เรียนบ่ค่อยเรียนตัวหนูมื้อนี้ไหม บ่วงบ่ค่อยผ่านเลย บ่วงสามหลังใส่ไว้ ใส่แซ่บ่ได้ไม้แบบนี้ เขาเจ้ามายามมาเหมือนละ ไปกู้อยู่เห็นมาก็ได้ พี่น้องครับ อ่ามันพาบ่วงมานี่จำบ่ได้ได้ว่าใส่บ่วงไว้จากหลัง ผมใส่ผมใส่มั่วไปเลย บ่นับ หากะเฮ็ดใหม่ <laughs> หนึ่งแต้มครับผมพี่น้องครับนี่ จัดการเรียบร้อยแล้วไปสรุปผลงาน คือหนาวจะเศร้าจะเนาะมื้อนี้ ลมไหม สรุปผลงานของเราวันนี้นะฮะ จัดไป สองแต้มสวยๆ นี่ พี่น้อง ตัวงามอยู่ สวยๆเลยครับผม แล้วก็ บักใหญ่ครับผม บักใหญ่ครับ ผมกำลังหนุ่มสวยสวยเก๋เลยเห็นวะพี่น้อง ตายแล้วว่าหันว่าตายเลยยัดใส่กระสอบไว้ ยัดยัดใส่ถุงไว้ตายเลย บ่วงหนึ่งกับหนึ่งครับผมโอ้หนักแต่ตัวนี้ไหม บ่วงหลังหนึ่งกับหลังหนึ่งครับ โอ้แม่พร้อมตัวนี้ เอ้ยงามคักตัวนี้ หาขีดได้ครับผม อ่ะเอามือละซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับพ่อได้อยู่ได้กิน ได้ขายน้ำเนี่ย พี่น้องเพิ่นมาสั่ง <laughs> โอ้โหฟันเธอเหลืองเป็นข้าวโพดอีกแล้วนะเนี่ย เนี่ยผลของการไม่เชื่อคุณหมอ สองแต้ม ไม่มีทางพลาดครับ พี่น้องครับสองไม้สองตัวไม้ละตัวพอดักโดนๆเดี๋ยวมาดักอีกไม้นี่ มาล้างแค้นมันขุดหู้ไม้เสยเนาะ ขุดขุดหู้ไม้ เย่ยเสย เอา ไปแจ้งแล้วล่ะพี่น้องครับ หกโมงเหรอ มายามแต่เช้าจักหน่อยได้ช่วงนี้ครับ ขอบคุณได้หลายครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจนะพี่น้อง ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจียว สวย ฟันเหลืองเหมือนเดิม